QC QC
สวัสดีค่ะ อันนี้ก็คือเซรั่มปลูกผมนะคะที่อาสาแก้จนสามารถทำเองได้นะคะ
test test
ก็ทำง่ายๆเลยไปดูเลยนะคะ
พัดไปหมดแล้วรูขุมขนไม่เปิดแล้วอ่ะอันเนี้ยก็ลำบากแล้วนะคะ
อ่า
แต่เราเราช่วยคนที่เป็นทำคีโมอะค่ะ ช่วยเขาขึ้นนะ
อ๋ อก ะมิง
ใช่ค่ะกระเมงแต่มีฤทธิ์ร้อนทำให้ขยายรูขุมขนได้ดีนะคะ
อ๋อ
จากนั้นค่ะตามด้วยหอมแดงสองสิ่งนี้ไม่ควรห่างเหินกันนะคะสองสิ่งนี้แหละเป็นตัวชูโรง ถ้าเราไม่มีไอ้วาดไอ้ตัวเนี้ยกับสองตัวนี้ก็ใส่แค่ขิงแก่ก็ได้กับ
ขิงแก่กับหอม
เอ่อ หอมแดงนะคะ อัตราส่วนถ้าปกติแล้วหนูจะทำแค่ครึ่งลิตร อันนี้อันนี้ลิตรนึงเนาะพี่รักเนาะอันนี้ลิตรหนึ่งนะคะน้ำมันมะพร้าวคือ เราจะใช้อัตราส่วนอันเนี้ยถ้าหั่นแล้วก็ได้ประมาณสองขีดสองถึงสามขีด เช่นเดียวกันค่ะสองถึงสามขีด
สองถึงสาม
ขิงสองถึงสามขีด หอมแดงสองถึงสามขีดจ้ะแล้วก็บอระเพ็ดบอระเพ็ดฆ่าเชื้อราบนหนังศีรษะ
สามขีด
ใช้แชมทำแชมพูได้ด้วย แล้วก็ใช้ทำเซรั่มได้ด้วยบอระเพ็ดเราใส่อัตราส่วน 1 ขีดโดยประมาณนะคะกำเม่ง1กำมือ
กับมือ
กำมือเล็กกำมือใหญ่ใส่ได้เลยค่ะ อีกอย่างหนึ่งที่อยากให้ใส่คือเอ่ออัญชัน
อันชัน
อัญชันแกะเกสรแล้วกลีบเลี้ยงออกเอาแต่ดอกจ้ะ
อ๋อ
ลืมไม่ได้เลยคือน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็น ยี่ห้อนี้เท่านั้น ยี่ห้อนี้เท่านั้นด้วย
ของของเกลือน
เพราะว่าเป็นของที่นี่
ต้องกำหนดยี่ห้อด้วยใช่ไหมครับ
คุณภาพดี
มันต้องถ่ายแบบนี้
เออ
ต้องยี่ห้อนี้เท่านั้น
นี
เออยี่ห้อนี้ใช่ไปกันทำมาหากินจริงๆ
่
ใช่ใช่
เลยนะ
อาจารย์เท่าไหร่
นี่ซื้อออนไลน์ได้
สองร้อยห้าสิบบาทด้วย แล้วแต่ค่ะ ที่อันเนี้ย
เพราะเขาเล่นห้าร้อยไง
ของของบ้านบ้านบ้านครูรักนะคะเขาทำก็เลยต้องใช้นี่ไปกัน
อ๋อ ก็นี่ไงบอกถึงจะมีเคอรี่ส่งไปให้ที่สระแก้วไง นี
มีค่ะ
่เดี๋ยวเดี๋ยว
มีมีครับมี
มีมีมี
ติดต่อ
ขนส่งสั่งขนส่งได้เลย
ค่ะ วิธีการทำงานง่าย ๆ ค่ะ เดี๋ยวเราเอา
add ไลน์น้ำน้ำ
น้ำมันมะพร้าวใส่ลงไป
ครึ่งลิตร
ใน ในภาชนะสำหรับตุ๋นนะคะ เดี๋ยวเราตุ๋นกันไว้เนาะ
เก็บไว้เยอะพี่พัน
ใส่หมดเลยไหมคะเนี่ย ต้นจริงเลยเหรอ
อันนี้ไม่หมดค่ะ
ครึ่งลิตร
ตุ๋นจริงค่ะตุ๋นจริงให้จริงอ่ะ
ต่อเนื่องอยู่ใช่ไหม เออเก็บไว้เยอะๆนะ
เออหนูใส่ไปลิตรนึงเลยนะ
เดี๋ยวค่อยแบ่งปันให้หน่อย
จะได้แบ่งกัน
โอเค
เพราะกล้องผมมันเข้าได้ทีละ
ได้
ทำลิตรหนึ่งเลยใช่ไหมคะ
ฟังก์ชัน
ของห้องมันบนตั้งสมัยเป็นได้
อันชันใส่เยอะไหมคะอันชัน
บัว เวลาจะเปลี่ยนเปลี่ยนไป
ปอกเปลือกไม่เอานิ้ว
เอ้า
เอาเอาเล็บมือนางด้วยก็น่าจะดีนะฮะ
เล็บนางนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
อ่ะตัดมาดูภาพนี้จ้า มันเริ่มเดือดนะคะ ถ้าเป็นไขมันอิ่มตัว
กดแล้วใช่ไหม
จะเป็นแค่อ่าถ้าจะทำเซรั่มปลูกผม เป็นน้ำมันมะพร้าวก็ได้ หรือถ้าไม่มีมะพร้าวใช้น้ำมันมะกอกอ่าน้ำมันดอกทานตะวันค่ะ ได้ไม่คะอืมเพราะออยเป็นสาระของเรื่องของผิวมันก็จริงแต่ว่าไม่บำรุงผิว ไม่บำรุงเส้นผม
ไม่อาจารย์ไม่คมนะ
เนี่ย
แต่ถ้าถ้า
ค่ะ จากสมุนไพรที่อาจารย์บอกเรานะคะ ก็เอามาหั่นเนาะแล้วก็เด็ดแล้วก็จะเอามาตุ๋นใส่หม้อนะคะ มีอะไรบ้างก็ไปดูค่ะ เริ่มต้นจากขิงนะคะ ก็เอามาหั่นชิ้นค่ะ แล้วก็ใส่หม้อแบบนี้เลย
อ่ะหั่นหอมจ้า
รากเลิกเอาได้หมดเลยนะ
ได้ครับผม ตุ๋นไปพร้อมๆกันเลยค่ะ ใช้เวลาตุ๋นประมาณครึ่งชั่วโมง
เอาไปดี
ครึ่งชั่วโมง
ครึ่งชั่วโมง
ใช่ค่ะ
มันจะเกิดขึ้นตาม
มันน่าจะมี
โคนต้นไม้
มีค่ะต้องรู้จักมัน
เป็น แต่เราไม่เข้าใจมัน
เร่งรีบเห็นเดินกันมาแล้ว ตื่นเต้น
อืม
วิทยากรใหม่
ไม่ต้องตื่นเต้นนะไม่ต้องตื่นเต้น
วิทยากรว้ายวิทยากรใหม่
อันนี้พอทิ้งไว้สักพักมันจะออกสีดำใช่ไหมคะ
นั้นคุณมาถ่ายรูปใบนี้ยังเนี่ย
สีดำค่ะ บางคนเอากระเมงยีหัวเลย
เดี๋ยวจะไปเดากันอีกนะ
ไป
อ่าแล้วก็หมักไว้แล้วก็ใช้
ไปลากไอ้หงามาใส่มาได้เด้
ใส่ได้เลยค่ะ
รู้จักห้าแฉกครับ
ให้ต้องดูไอ้ต้นสมุนไพรด้วยนะ คุณจะไปเก็บมะม่วงหัว
หัว
ก็ดูว่าหัวไปไม่ใช่
เถิกเออ หัวเถิกเลย
จากจากบำรุงผมก็จะทำให้หัวโอกมากขึ้นนะรู้จักหัวโอกไหม
เนี่ยคุณต้องถ่ายสมุนไพรด้วยคุณจะไปว่าชื่อนี้ไปหาบ้านเฮาบ่มีเลย
อันนี้ด้วยไหมคะ อันนี้หั่นเลย
เออ มาได้เด้
ทดลองแล้วครับ คุณครูไปโทษครูทีอีกว่าสอนไม่
เออใช่ใช่ใช่
ว่าได้ได้จอต้องถ่ายเขา
จะจะเป็นซะอย่างนั้นด้วยซ้ำลักษณะแล้ว
มันนั่น
พอค่ะ ถ้าหม้อใหญ่อย่างนี้ตุ๋นไปเลยค่ะ เรื่อยๆประมาณชั่วโมงหนึ่งให้สมุนไพรเปลี่ยนสีจ้ะ
เต็มที่
อันนี้เราหั่นจนหมดแล้ว
สมุนไพรจะเปลี่ยนสี
อุ้ยขอโทษ พอนเด้อ
การเคี่ยวการตุ๋นพวกเนี้ยค่ะ ใช้เวลานาน
อืม
อืม ไม่ต้องคนค่ะตุ๋นไปเรื่อยๆเลย อย่าลืมอัญชันนะคะ
มันมีเยอะอยู่หรอกแต่ว่ามัน
อัญชันหนูเก็บไม่ทันนะ
อยู่ตรงไหนอะ
อู้
เดี๋ยวพี่เดินไปดูให้
ไกล ตรงนี้แค่หมูไม่เดินไม่ได้
แล้วใครอ่ะ
อืม สองร้อยไร่ น่าจะอยู่ไร่ที่สองร้อยไปล้างให้สะอาดจ้ะเดี๋ยวเรามาทำมะม่วงต่อเขียงด้วยจ้ะ
โอเค อันนี้เดี๋ยวหนูไปปลูก
อ่ะเดี๋ยวเอาไว้ตรงนี้นะ
ใส่อัญชันด้วย
ก็ไปเปิดทุกไหเลย เปิดไปอ้วกไปไหปลาร้าทั้งนั้น
ปรากฏว่า
แต่ถ้าอยากกินไงได้แฟนแพ้ท้องไม่อยากกินอ่ะ
บ่เคยไปละ
เปิดไปก็อ้วกไปมันมีแต่ไหปลาร้ารอบบ้านเลย ไม่รู้ไหไหนพอเขากลับมาถามว่าได้กินแล้วยังบอกยังเขาก็ชี้ให้ดูในบ้าน เอ้า
เราไปหาด้านล่าง
มาเริ่มเลย โอ
โอ้มเฮ้ยแล้วบอกเราไห อด
เอาสุกแล้วก็ไปหมักรวมกับ
อยู่ในบ้าน
นะครับ ผมย่านนะครับผมย่านสั้นกำนันว่าบ่เอาเลียดนะครับ
อ่า ว่าว่า
ผมก็เลยบ่กล้านะ
แต่
รอให้
ใจเย็นๆก็ได้
อันเนี้ยค่ะยังไม่เปลี่ยนสี
ฟ้าร้องทอง
รอให้เขาเปลี่ยนสี
นะฟ้าร้องไม่ท้องเนื้อฟ้าร้อง
ต้องเปลี่ยนเป็นสี
ต้องเปลี่ยนเป็นสี
แล้วเหรอ กินยาแก้ไอไปฟ้าร้องแล้วเหรอ
น้ำตาลเข้ม แล้วก็เหี่ยวลง
นี้ก็ได้ครับ
ถึงใช้ได้
อันนี้ก็ได้
กำ ฝั่งนี้ก็ได้
อันนี้ก็ยังไม่เปลี่ยนสีคือความควบแน่นของน้ำมันมะพร้าวค่ะ
สลับสลับ
หรือน้ำมันพวกน้ำมันสกัดอ่ะ มันมีความอิ่มตัวสูง
สมควรนะคุณ
เราตุ๋นไปเอ้าจานถ้าตุ๋นไปแล้วมันจะไอ้นี่ไหมมันจะเอ่ออะไรนะ
จะหยับมาฝั่งนี้หยับแล้ว
ไว้ลำนับเกียร์
เหี่ยวอะไรเขาเรียกนะ
ผู้บ่าวสองคนผ่า
นี่
แก่นลงแก่นลงไหมเออ
ซี่มันก็จะ ตาม
อ่า
ภาษาบ้านอื่นเรียกไงไม่รู้ว่า
หาทันหรือเปล่าคุณจะให้มันร่วงลงไปดิ
มันจะยุบลงไหมเออน้ำมันมันจะยุบลงไหมน้ำมันมะพร้าวอิ่มตัวค่ะ
คุณกินเลยเนี่ย
มันจะไม่ยุบแต่ก็ระเหย
จ้ะ
ผมมากินเหล้ากับภรรยาคุณตอนนี้ไปหาพริกเกลือแล้ว
ไปบ้างเล็กน้อย นะตุ๋นไปชั่วโมงสองชั่วโมงก็
เราไม่ปิดฝา
ไม่
เราไม่ปิดฝาค่ะถ้าปิดฝามันจะมีไอน้ำลงไป
เห็นของเปรี้ยวก็ได้เราต้องต้องระวังเด้อต้องระวังเด้อ
อืม
อืมผู้ใดนอกวันนี้เนาะ
ถ้าปิดฝามีไอน้ำลงไปเท่ากับเราเอาไอน้ำลงไปด้วยเราจะไม่ได้น้ำมันแท้
มา อ่านั่นแหละ
แต่ดูไปแล้วต้องใช้หม้อแบบนี้
ผ่าไว้ให้พี่เขาหั่นก็ได้
หม้อแบบหุงข้าวเราไม่ได้
ใช่
ผ่าไว้
มันจะได้เร็ว
เพราะพี่เขาไม่ชอบ
หุงข้าวได้แต่ว่า
เรื่อง
เรื่องเสียงไฟ
ต้องล้างสะทำความสะอาดให้ดี อย่าให้มีกลิ่น
มันไม่เหมือนสเตนเลส
หม้อดินเนี่ยนะ
หม้อโอ้ยิ่งดีเลยหม้อดิน
อ่าฟังฟังหั่นมะม่วงก็อย่าใส่มาผิดทางเด้อ
หล่นบังลงมาในนี้
อ่าไม่ใช่หม้อต้มยำ
เมื่อตุ๋นจนสมุนไพรเราได้ที่แล้วนะคะ ก็จะทิ้งไว้ให้เย็นเนาะแล้วเราก็จะเอามากรอกใส่บรรจุภัณฑ์นะคะ หรือขวดแก้วขวดโหลนะคะ สามารถใช้ได้เลยนะคะ ก็เป็นขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะคะที่เราจะเก็บผลิตภัณฑ์ที่เราสามารถทำเองได้นะคะ ไว้ใช้ในครัวเรือนค่ะ อันนี้ก็ง่ายๆนะ เราสามารถทำได้ทุกคนก็สามารถทำได้เช่นกันนะคะ ก็ลองทำกันดูนะคะ ได้ผลหรือไม่ได้ผลอย่างไรมาแชร์ประสบการณ์กันได้ค่ะ อันนี้ก็คือเป็นสมุนไพรที่เราหาได้นะคะ แล้วก็ทำได้ง่าย ๆเลยนะคะ
มันใช้ได้หมดเลยค่ะเพียงแต่ว่าอยู่ที่ว่าเราจะใช้เป็นวิธีมัดยางนะคะเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังคือเอ่อเขาเรียกอะไรนะแบคทีเรีย แล้วพอกินแล้วมันจะซ่าเลยบางทีอาจจะเสียเลย ตอนนี้เราทำมาหลายคนหลายคนมันก็ก็อาจจะแบบต้องไปล้างมือตัวเองอะไรพวกนี้เราก็ใช้วิธีการได้เลยไปล้างภาชนะได้เลยค่ะ
QC QC
สกปรกแล้วประมาณ
test test
ขออีกพอล้างสกปรกไปแล้วประมาณ